ตกถึงคราวคนเฮาฮ้อน นอนกงโกยลุกขึ้นนั่ง คิดไปเห็นข้าวอยู่เล้า บ่เหลือค้างกะต่างใจ เงินบ่มีไปหาซื้อ แลงงายกินก็เกิดต่าง ข้าวบ่มีเหลือแต่เหล้า หัวใจเจ้ากะจั่งปลิวพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ความหมายตกมาสมัยนี้หาอะไรก็แสนยากแสนลำบาก คิดถึงข้าวอยู่ในยุ้งก็ไม่มี คิดถึงเงินอยู่ในกระเป๋าก็หมด หัวใจก็หวั่นไหว ทุรนทุรายไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างไรให้อยู่รอดปลอดภัย ในสังคมที่ต้องดิ้นรนขวนขวาย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินบ่าแบกหลังหามปากกัดตีนถีบ เป็นสังคมที่ต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเป็นการวางแผนชีวิตที่ขาดมาตรการหรือขาดปัญญา แต่ถ้าเรารู้จักการวางแผนชีวิตนี่ในสังคมนี่นี่โอกาสในการทำงานมากมาย แม้แต่ไปทำงานก่อสร้างก็ยังมีเงินเก็บ ถ้าเราวางแผนชีวิตให้ดีๆ ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยก่อสร้างวันละสี่สิบห้าสิบ แต่สมัยนี้เนี่ยสองร้อยสามร้อยกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่เราตัดสิ่งที่มันเป็นของสิ้นเปลืองออกไป แค่นั้นแหละ แต่พญาบทนี้เขาสื่อให้เห็นว่า ถ้าเราวางระบบระเบียบชีวิตของตัวเองไม่ดี วางระบบระเบียบเรื่องงาน วางระบบระเบียบเรื่องการอยู่การกิน วางระบบระเบียบเรื่องความอยากของตัวเอง ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปัญหามันก็จะเป็นอย่างนี้ คือมองที่เล้าก็ไม่มี มองที่ยุ้งก็ไม่มีข้าว มองที่กระเป๋าก็ไม่มีเงิน เลี้ยวหาใครก็ไม่เจอ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตให้ถูกที่ให้ถูกทาง ใช้จ่ายตามอัตภาพหมายความว่ากินตามอัตภาพไม่กินจนเกินตัว ไม่ใช้จนเกินตัว เรียงลำดับสิ่งที่จำเป็นที่สุด แล้วก็ใช้จ่ายแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายที่สุด ชีวิตมันก็จะไม่มีปัญหาเลย แต่เนื่องจากเรา ไม่ได้มองสภาพชีวิตตรงนั้น เราเรียกว่าเราเหลิง หาได้สามร้อยกินสี่ร้อยอย่างนี้มันก็ ทำให้เรามาลำบากทีหลัง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ชีวิต ไปได้ อย่างอยู่รอดปลอดภัยให้ตัดสิ่งที่สิ้นเปลืองที่มันไม่จำเป็น แต่ว่าไม่จำเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าคือ อาหารขยะเรียกว่าอาหารขยะ อาหารอะไรก็ตามสิ่งใดก็ตามที่กินเข้าไปแล้วไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเขาเรียกอาหารขยะ ตัดสิ่งเหล่านั้นเสีย แล้วก็จะสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างปลอดภัยนะครับก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟัง